กลับมาติดตามรายการฟื้นฟูประเทศไทยในช่วงเวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.กันต่อนะคะเมื่อสักครู่นี้ดิฉันต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ได้รายงานชื่อของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศผิดจากนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลไปเป็นนายสุรพงษ์สืบวงลีต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะส่วนข่าวกีฬาในช่วงนี้มาติดตามกับคุณประภาพรชวนาสิริค่ะหลังการแข่งขันกีฬาซีเกมตามธรรมเนียมแล้วก็จะต้องมีการแข่งขันกีฬาคนพิการนะคะแต่ว่าในปีนี้มีการตั้งข้อสังเกตถึงความไม่พร้อมเกิดขึ้นหลายๆ อย่างแม้แต่ช่วงการแข่งขันซีเกมเนี่ยก็มีการรายงานถึงเรื่องความไม่พร้อมในการจัดการแข่งขันแล้วกีฬาคนพิการเนี่ยจะไหวไหมคะ
คือต้องบอกว่าในช่วงการแข่งขันกีฬาคนพิการที่จะเริ่มขึ้นเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเจ้าภาพนั้นไม่พร้อมเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ทางทีมที่จะเดินทางไปแข่งขันเองยังไม่รู้เลยนะคะว่าจะมีกี่ชนิดกีฬาที่ได้ชิงชัยกันบ้างรวมถึงสนามจัดการแข่งขันนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นสนามที่ไม่ใช่เมืองหลวงของจาการ์ตามันจะต้องเป็นเมืองที่ไกลก็อาจจะมีความไม่พร้อมเกิดขึ้นเพราะว่าทางตอนที่แข่งที่ปาเลมบังซึ่งเป็นศูนย์ใหญ่นั้นก็ยังมีความไม่พร้อมให้เกิดขึ้นอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะดูเรื่องความไม่พร้อมของเจ้าภาพในการจัดแข่งขันอาเซียนพาราเกมส์นะคะเรามาดูเรื่องของการกีฬาแห่งประเทศไทยกันก่อนค่ะหลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะคะสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยรวมถึงชายที่ได้แชมป์ซีเกมมากกท.ค่ะได้มีการวางแผนนะคะว่าจะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยที่จัดการแข่งขันให้เป็นระบบโดยลีกนั้นจะมีการพัฒนาอย่างเต็มที่ค่ะ แม้การแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกจะมีมาแล้วถึง 6 ปี แต่ว่าที่ผ่านมาการกีฬาแห่งประเทศไทยและสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยยอมรับนะคะว่าการแข่งขันที่ผ่านมายังเป็นการแข่งขันในระบบกึ่งอาชีพเท่านั้นเนื่องจากนักกีฬาและผู้ฝึกสอนส่วนใหญ่ต่างมีหน้าที่การงานส่วนตัว นอกจากนั้นงบประมาณการทำทีมของทุกทีมยังอาศัยงบประมาณจากภาครัฐเพียงส่วนเดียวเท่านั้นทำให้นายสกลวรรณพงศ์รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและสิทธิประโยชน์เตรียมวางแผนระยะยาวที่จะช่วยสนับสนุนการพัฒนาและการเติบโตของวอลเลย์บอลอาชีพของไทยเพื่อให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะโดยการวางโครงสร้างการทำงานอย่างเป็นมืออาชีพการสร้างโรงเรียนฝึกสอนของแต่ละทีมนะคะโดยอาศัยความร่วมมือจากสถานศึกษาและที่สำคัญที่สุดคือการให้ความรู้ในการดำเนินงานด้านธุรกิจสิทธิประโยชน์เพื่อให้แต่ละทีมสามารถหารายได้จากภาคธุรกิจเพื่อที่จะเข้ามาสนับสนุนการทำทีมเหมือนในลีกเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซียที่ปัจจุบันสามารถทุ่มเงินซื้อตัวนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยทั้งชายและหญิงเข้าไปเล่นหารายได้ค่ะ
เราจะสร้างองค์ความรู้ให้แก่ทางสโมสร เพื่อที่จะให้เป็นมืออาชีพยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างในสโมสร การบริหารสโมสร การบริหารแฟนคลับ การหาระบบสิทธิประโยชน์ พวกนี้ก็เป็นปัจจัยพื้นฐานที่เราจะให้เขาโดยการจัดอบรมสัมมนาหามืออาชีพมาแนะนำเขา เราจะสังเกตเห็นว่า บางทีมเนี่ย ยังไม่เป็นมืออาชีพ 100% ก็คือว่าเราจะสังเกตง่ายๆคือว่าคนทำทีม กับคนจัดการแข่งขันยังเป็นกลุ่มเดียวกันอยู่ เพราะฉะนั้นต้องแยกกันให้ชัดเจน
นายสกลยังบอกอีกว่าสำหรับแผนในขั้นแรกในปีนี้นะคะเพื่อการแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกเป็นการแข่งขันระบบอาชีพอย่างเต็มตัวคือการจัดการแข่งขันให้มีแข่งขันในระดับลีกรองลงมาในชื่อว่า Pro Challenge ค่ะซึ่งจะทำให้ระบบการแข่งขันมีการเลื่อนชั้นตกชั้นและจะทำให้ทุกทีมในไทยแลนด์ลีกมีการตื่นตัวในการทำทีมมากยิ่งขึ้นเพราะถ้าหากทำผลงานได้ไม่ดีมีสิทธิ์จะตกชั้นได้ในขณะเดียวกันนะคะก็เป็นแรงกระตุ้นให้ทีมใหม่ๆสร้างทีมเพื่อก้าวขึ้นสู่การแข่งขันไทยแลนด์ลีกที่สำคัญการแข่งขันรายการนี้จะเป็นเวทีสำคัญในการพัฒนานักกีฬาเพื่อป้อนเข้าสู่ทีมชาติในอนาคตอีกด้วยค่ะ ประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยนะคะมั่นใจว่าทัพนักกีฬาแบดมินตันไทยนั้นจะสามารถกวาดได้ถึง8เหรียญทองในการแข่งขันอาเซียนพาราเกมส์ค่ะ นายจุตินันท์ ภิรมย์ภักดีประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยและพลตรีโอสถภาวิไลนายกสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยได้เดินทางไปเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของทัพนักกีฬาแบดมินตันคนพิการชุดสู้ศึกอาเซียนพาราเกมที่จะเริ่มต้นขึ้นในอีก2สัปดาห์ข้างหน้านี้ค่ะ โดยทีมแบดมินตันของไทยนะคะฝึกซ้อมอยู่ภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยมากว่า3เดือนและนักกีฬาทั้ง22คนมีสภาพร่างกายพร้อมเต็มที่ค่ะซึ่งนายจุตินันท์บอกว่าเบื้องต้นทีมแบดมินตันไทยวางเป้าหมายไว้ที่การคว้าทั้งหมด8เหรียญทองแต่ว่าจะได้ตามเป้าหรือไม่นั้นต้องดูว่าเจ้าภาพจะเลือกตัดประเภทของการแข่งขันที่เป็นจุดแข็งของไทยออกหรือไม่
หลายๆอย่างในการแข่งขันกีฬาคนพิการไม่ใช่แค่แบดมินตันมันขึ้นอยู่กับการ classify นะครับประเภทของรุ่นประเภทของความพิการที่แข่งขันเนี่ยซึ่ง เจ้าภาพเองบางทียกเลิกประเภทแข่งขันที่เราคิดว่าเราแข็งหรือเรามีสิทธิ์มากเนี่ยมันก็จะมีผล สะท้อนกลับมากับผลการแข่งขันของเราครับ
ทางด้านผู้ฝึกสอนทีมแบดมินตันคนพิการไทยบอกว่าทีมชุดนี้มีนักกีฬาทั้งหมด 22 คน และเป็นนักกีฬาหน้าใหม่ 4 คนค่ะตามนโยบายของคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยที่ต้องการให้มีนักกีฬาหน้าใหม่30%ลงแข่งขันในกีฬาระดับนานาชาตินอกจากนี้การได้มาเก็บตัวอยู่ภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยทำให้ทีมชาติชุดนี้พัฒนาได้เร็วเนื่องจากมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบทุกอย่างค่ะ
เราก็สามารถที่จะวางแผนการซ้อมได้เป็นอย่างดีนะครับว่าในวันหนึ่งเนี่ยเราจะวางแผนการซ้อมอย่างไรบ้างอย่างเช่นในวันนี้เราซ้อมเรื่องทักษะแบดมินตันเราก็มีสถานที่พร้อม ฝึกซ้อมเรื่องความเร็วฝึกซ้อมเรื่อง weight training เราก็มีสถานที่ใกล้ๆนะครับที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยเราไม่เสียเวลาเดินทางนอกจากนี้เวลานักกีฬามีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บเนี่ย เราก็สามารถขึ้นไปทำกายภาพได้
คณะกรรมการพาราลิมปิกประเทศไทยยังได้เยี่ยมชมการฝึกซ้อมของทีมยิงธนูและทีมยกน้ำหนักคนพิการของไทยค่ะโดยทำนักกีฬาแบดมินตันยิงธนูและยกน้ำหนักจะออกเดินทางไปประเทศอินโดนีเซียในวันที่ 12 ธันวาคมนี้ค่ะ การแข่งขันอาเซียนพาราเกมอีกไม่กี่วันจะเริ่มเปิดฉากขึ้นนะคะซึ่งหลายฝ่ายนั้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องการจัดการแข่งขันที่เป็นรูปแบบสากลรวมถึงครั้งนี้นะคะอินโดนีเซียเจ้าภาพยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนค่ะถึงประเภทชนิดกีฬาที่จะมีการชิงชัยนะคะทำให้ชาติสมาชิกประสบปัญหาในการเตรียมทีมอย่างมากทีเดียวค่ะติดตามรายงานจากคุณอัครเดชวัฒนาบรรจงกุลค่ะ
Atau yang juga sering disebut Pegunungan Merapi,
การแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่
dengan ketinggian sekitar 92 meter di atas permukaan air laut dan luas sekitar 44 km persegi.
6 ที่ประเทศอินโดนีเซียจะเป็นเจ้า ภาพช่วง ระหว่างวันที่ 15-20 ธันวาคมนี้ ดูเหมือนจะยังไม่มีความพร้อมในหลาย ๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามแข่งขันที่ต้องเร่งซ่อมแซมและปรับปรุงให้เสร็จก่อนการแข่งขันเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์
Kota Surakarta dibuat dan dialiri oleh.
นอกจากนี้เรื่องของการจัดประเภทชนิดกีฬาที่จะใช้ทำการแข่งขันก็ยังเป็นข้อถกเถียงกัน เพราะถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่นอนจากทางเจ้าภาพว่าจะทำการแข่งขันกี่ประเภทต่อหนึ่งชนิดกีฬาทำให้หลาย ๆ ชาติมีปัญหาในเรื่องการเตรียมทีม เพราะยังไม่แน่ใจว่านักกีฬาที่กำลังเก็บตัวอยู่จะได้ลงทำการแข่งขันหรือไม่ ถ้าเจ้าภาพลดประเภทของชนิดการแข่งขันลงเหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับกีฬาซีเกมส์ เรื่องนี้พลตรีโอสถภาวิไลนายกสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยมองว่าทางสหพันธ์กีฬาคนพิการแห่งภาคพื้นอาเซียนหรือว่า APSF ควรจะกำหนดนโยบายใหม่โดยเฉพาะสร้างความต่อเนื่องโดยการกำหนดชนิดกีฬาที่จะใช้การแข่งขันในแต่ละครั้งให้เป็นมาตรฐานสากลเพื่อที่การแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ในแต่ละครั้งจะได้ไม่ต้องเป็นไปตามใจของเจ้าภาพในการลดหรือเพิ่มชนิดกีฬาแต่ในทางตรงกันข้ามถ้ากำหนดกีฬาให้ชัดเจนจะเป็นการพัฒนากีฬาคนพิการอย่างต่อเนื่องอีกด้วย
กีฬาอาเซียนพาราเกมเนี่ยถ้าเกิดปล่อยให้เป็นอยู่อย่างนี้กันต่อไปเนี่ย ไอ้ความเจริญก้าวหน้าคงลำบากการเตรียมทีมนักกีฬาก็ลำบากเพราะว่าอะไรเพราะไม่รู้ว่ากีฬาอะไรบ้างที่จะจัดกีฬาอะไรบ้างที่มันจะไม่จัดกีฬาที่เจ้าภาพ อย่างเช่นปีนี้อินโดจัด11ชนิดเนี่ย11ชนิดกีฬาเนี่ย น่าจะเป็นกีฬายืนพื้นในการจัดข่าวต่อไป คือมันจะได้สะดวกกับ ประเทศที่เขาจะเตรียมนักกีฬา
จากการแข่งขันทั้ง 5 ครั้งที่ผ่านมามีประเทศไทยที่เป็นเจ้าภาพได้สมบูรณ์แบบที่สุดในปี 2008 ทั้งในเรื่องการเตรียมการแข่งขันและเป็นครั้งที่มีการแข่งขันมากที่สุดถึง 14 ชนิดกีฬา แต่ในระยะหลังชาติเจ้าภาพกีฬาซีเกมกลับทำให้มาตรฐานของการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมลดต่ำลงอย่างเช่นครั้งที่ผ่านมาที่ประเทศลาวไม่ยอมรับการทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพโดยอ้างว่าไม่มีความพร้อมทำให้มาเลเซียต้องรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพแทน จนทำให้ถูกวิจารณ์ว่าการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมเป็นการจัดให้ผ่านๆไปเฉยๆ
ตามข้อตกลงเนี่ยเราบอกว่าประเทศใดเป็นเจ้าภาพ ซีเกมก็จะต้องเป็นเจ้าภาพอาเซียนพาราเกมลาวมาทำซะ เที่ยวหนึ่งแล้ว ใช่ไหมลาวไม่รับเป็นเจ้าภาพจัดอาเซียน มันต้องกลับไปจัดอยู่ที่มาเลเพราะมาเลเป็นประธานสหพันธ์อยู่ตอนนั้นใช่ไหมก็เลยต้องไปจัดเนี่ยคือเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงอะพูดง่ายๆ อาเซียนเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงถ้าแข็งแรงจริงมันต้องเป็นการบังคับว่าต้องยังไงก็ต้องทำให้ได้
สำหรับประเทศไทยเป็นแชมป์เจ้าเหรียญทองมาแล้ว 4 สมัยติดต่อกัน โดยในครั้งนี้ทีมไทยส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน 205 คน ซึ่งเป็นรองเพียงแค่อินโดนีเซียเจ้าภาพที่มีนักกีฬาเข้าร่วมมากกว่า 300 คน โดยนักกีฬาทีมไทยจะเริ่มออกเดินทางไปยังอินโดนีเซียในวันที่ 11 ธันวาคมนี้ และจะเดินทางกลับมาประเทศไทยในวันที่ 21 ธันวาคม อัครเดช วัฒนาบรรจงกุล Thai PBS รายงาน
ต้องให้กำลังใจทัพนักกีฬาคนพิการของไทยนะคะเพราะว่าถือว่าระดับโอลิมปิกนั้นพวกเขาทำงานได้อย่างดีอย่างต่อเนื่องรวมถึงมาถึงอาเซียนพาราเกมนั้นก็คงทำงานได้ดีเช่นกันค่ะเพราะว่าฝีไม้ฝีมือนั้นก็เรียกได้ว่าดีกว่าชาติอื่นๆนะคะซึ่งการแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งนี้นั้นจะแข่งขันกันที่เมืองโซโลประเทศอินโดนีเซียค่ะ ส่วนเรื่องของการจับสลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลไทยคม FA ครับวันนี้ได้มีการจับสลากเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเป็นการจับสลากรอบ 8 ทีมสุดท้ายค่ะโดยบุรีรัมย์ PA นั้นจะเจอกับ BEC เทโรศาสนะค่ะ การจับสลากประกบคู่ฟุตบอลไทยคม FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายมีผู้ใหญ่ในวงการฟุตบอลมาร่วมงานกันอย่างมากมายเช่นเดียวกับตัวแทนของทั้ง 8 สโมสรที่ผ่านเข้ารอบมานะคะโดยผลการจับสลากประกบคู่ในรอบ 8 ทีมที่จะเริ่มเตะกันในวันที่ 4 มกราคมปีหน้าในสายบนค่ะเลยซิตี้ทีมจาก AIS League Division 2 จะเล่นในบ้านเจอกับสงขลาจาก Division 1 และเมืองทองจะเปิดบ้านเจอกับศรีราชาซูซูกิ ส่วนสายล่างนะคะบุรีรัมย์ PA เปิดสนาม New i Mobile Stadium เจอกับ BEC เทโรศาสนะค่ะและ Army United นั้นจะเล่นที่สนามกีฬากองทัพบกเจอกับชัยนาททีมจากดิวิชั่น 1 ค่ะ ซึ่งในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศในวันที่ 7 มกราคมกับรอบชิงชนะเลิศวันที่ 11 มกราคมของฟุตบอลไทยคม FA คัพจะแข่งขันที่สนามเป็นกลางค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวในการประกาศขอแยกตัวกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของบุรีรัมย์นะคะตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการพูดคุยหาข้อสรุปที่ดีที่สุดซึ่งตอนนี้ได้มีการจดทะเบียนภายใต้ชื่อทีมใหม่ก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วนะคะและคาดว่าทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเป็นชื่อที่ใช้แทนบุรีรัมย์ ขออภัยค่ะบุรีรัมย์ FC ที่มีโอกาสเกือบ 100% เต็มที่จะได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าหลังจากตอนนี้คะแนนนำเป็นจ่าฝูงดิวิชั่น 1 ค่ะหากในเกมที่บุกไปเยือนสุพรรณบุรีในสัปดาห์นี้สามารถเก็บ 3 แต้มได้บุรีรัมย์ FC จะได้สิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นเล่นในไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าแบบ 100% เต็มค่ะ ธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุขนะคะเจ้าของเหรียญเงินแบดมินตันชายเดี่ยวในซีเกมครั้งล่าสุดค่ะพร้อมด้วยนักกีฬาเรือพายยิงปืนและกรีฑานะคะใช้โอกาสหลังจากเสร็จสิ้นจากการแข่งขันเป็นอาสาสมัครในกิจกรรม Big Cleaning Day ค่ะ หลังจากคว้าเหรียญเงินจากแบดมินตันชายเดี่ยวในกีฬาซีเกมที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะและได้เดินทางไปแข่งขันรายการไชน่าโอเพ่นรวมทั้งมาเก๊าโอเพ่นต่อทันทีค่ะล่าสุดวันนี้ธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุขได้ไปร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day ในเขตพื้นที่ภาษีเจริญโดยมีณัฐวรและณัฐวัฒน์แหวนพรหมนักกีฬาคู่ฝาแฝดเหรียญทองซีเกมจากกีฬาเรือพายสุนันทามัจฉาชีพเหรียญเงินจากกีฬายิงปืนและกรีฑาสินทวาชีวะเหรียญทองจากกระโดดสูงมาช่วยกันทำความสะอาดฟุตบาทริมถนนเพชรเกษมและถนนราชพฤกษ์นอกจากนี้ยังมีอาสาสมัครนักศึกษาประชาชนและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆมาช่วยกันหลายร้อยคนทีเดียวค่ะ โดยธนงศักดิ์บอกว่านี่เป็นโอกาสดีที่บรรดานักกีฬาจะได้มาช่วยชาวบ้านอีกทางหนึ่งเพราะในช่วงน้ำท่วมหนักนักกีฬาส่วนใหญ่ต่างติดภารกิจแข่งขันค่ะ
ก็ รู้สึก หดหู่ใจนะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้แต่ว่าก็คง ต่อไปนี้ก็คง หลังจากน้ำลดไปแล้วก็คงจะมีแต่ดีขึ้นแล้วครับผมก็คงขอให้พี่น้องประชาชนสู้ต่อไปแล้วกันครับผม
กิจกรรม Big Cleaning Day ในเขตพื้นที่ภาษีเจริญนะคะจะมีต่อไปอีก 3 วันจนถึงวันที่ 5 ธันวาคม ครอบคลุมพื้นที่ที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมในชุมชน 9 แห่ง โรงเรียน 6 แห่ง และวัด 7 แห่งค่ะ ซึ่งเมื่อว่าจากการแข่งขันบรรดานักกีฬายืนยันว่าจะลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็ต้องถือว่านอกจากให้ความสุขประชาชนในหลังจากการแข่งขันซีเกมเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะยังกลับมาช่วยสังคมในเรื่องกิจกรรม Big Cleaning Day ต้องถือว่ายกย่องให้กับวงการกีฬานักกีฬาเหล่านี้ด้วยค่ะ
ค่ะไม่รู้ว่าสมาคมกรีฑาเนี่ยวันนี้ไป
ค่ะ
Big Cleaning ที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตด้วยหรือเปล่าเพราะวันนี้ทางมหาวิทยาลัยเขาจัดกิจกรรม Big Cleaning กันไม่รู้ว่าที่สนามกีฬาของสมาคมกีฬาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
น่าจะไปนะคะเพราะว่าทาง นักกีฬากรีฑาเนี่ยก็เก็บตัวอยู่นั้นด้วยก็คิดว่าคงน่าจะมีการสำรวจแล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะสะเทือนกันไปทุกวงการนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
คุณประภาพรค่ะ
คุณประภาพรคุณจีดาชาตาดิฉันเบญจมาลันพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ